ปรบมือหน่อยให้กำลังใจหน่อยเร็ว อ่ะ ให้กล่าวความรู้สึกของเราที่เราอยู่ที่นี่เป็นอย่างไรบ้างเชิญครับ ฮัลโหล
เรียนคณะผู้บริหารและคุณครูทุกท่าน หนูชื่อนางสาวไรพัฒน์อินทขันธ์เป็นตัวแทนนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 หนูขอขอบคุณคณะผู้บริหารและคุณครูทุกท่าน ที่คอยดูแลอบรมสั่งสอนพวกหนูตลอดมา ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเส้นทางที่เลือก และสุดท้ายนี้ ขอบคุณโรงเรียนพูนเจริญวิทยาคม ที่ทำให้เราได้พบกัน ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาปรบมือ สุดยอดสุดยอด